หนึ่งสองสามเดี๋ยวกล้องด้านหลังนะคะ
โอกาสปฏิบัติหน้าที่พิธีกรพิธีบวงสรวงและถวายพานพุ่มพระบรม
สยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐพลเอกโกศลประทุมชาติจุดเทียนมหามงคลแล้วครับมงคลเล่มกลางครับ การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ที่พระองค์ท่านดำรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จธัมมสวนคาโลอายัมพทันตาธัมมสังภูนะครับ ท่านผู้อำนวยการท่านชัยชัย พร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรตินะครับเป็นผู้แทนศักดิ์อนุกูลครับในนามสำนักงานเทศยุพราชนะครับเดี๋ยวเราจะได้น้อมนำเข้าสู่พิธีการถวายเครื่องราช
วางได้เลยครับ รับพานได้เลยครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนภาคี
ใช่ครับ ยังไม่ต้องเวอร์
โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับขอเรียนเชิญครับ
รับพานจากนักเรียนด้านหลังครับ รับพานจากนักเรียนด้านหลังครับ วางครับ ครับ วางครับ
ลำดับนี้ขอเชิญลูกเสือกองเกียรติยศโรงเรียนยุพราช
ดิฉันนางสาวสุปราณีปัญญานะผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและภาคีเครือข่าย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ศักราช 2448 และเป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีรับเป็นประธานมูลนิธิและได้ประทานพระกรุณาชุบเลี้ยงดูแลกิจการต่างๆของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยสืบต่อมา
ทานทุนทรัพย์ ก่อสร้างตึกยุพราชให้เป็นอาคารเรียนหลังแรกอีกทั้งได้พระราชทานพระราชดำริและพระราชปณิธานด้านการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นพระราชภาระสำคัญแก่สมเด็จพระมหากษัตริย์เจ้าและพระบรมวงศานุวงศ์แห่งบรมราชวงศ์จักรีรอบ 120 ปี แห่งการพระราชทานนามโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย บรรลุตามวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นโรงเรียนอันทรงไว้ซึ่งพระเกียรติยศ พระเกียรติศักดิ์แห่งพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ
ครั้งที่สาม
สมคำกล่าวขานพระวิทยาลัยแม้ในมาเมื่อใด อบอุ่นหัวใจ ทุกครา